เนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ยใคร4 เดือนเนี่ย ใคร4 เดือนใครเนี่ย ใคร4 เดือน4 เดือนนะ4 เดือนปมเป น้ำมนต์ปมเป4 เดือน4 เดือนหน้าอย่างเงี้ย4 เดือนหน้าอย่างเงี้ย4 เดือนอ่ะ หืม มนปมเป มนเนี่ย เนี่ย เฮ้ย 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 โอ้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 ย หืม มน มน มนนะลูก น้ำมนนะลูก อุ้ยแก้มดูแก้มดิ ดูแก้มดิแก้มดิ นะ น้ำมน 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 ปมเป มน มน น้ำมน มนหัวตั้งเอ้ย ตั้ง หัวตั้ง หืม หัวตั้ง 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 หัวตั้งเนี่ย หัวตั้ง หัวตั้งเนี่ย หัวตั้ง ตั้งไหมใครหัวตั้ง หืม หัวตั้งหัวตั้ง น้ำมน มน หมามน น้ำมน มน ก้มหน้าก้มตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใคร เฮ้ยใคร เฮ้ยใคร ฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้าวหล่นเตียงพอดีลูก นะฮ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 ะ ฮะฮะ เนี่ยไอเกือบหล่นนะ เกือบหล่นเตียงอ่ะ เกือบหล่นเตียงอ่ะ น้ำมนต์อ่ะ น้ำมนต์อ่ะ น้ำมนต์